เดี๋ยวเราจะพาคุณไปทัวร์สถานที่ที่จัดงานแต่งงานกัน ไปย้อนดูว่ามุมไหนมุมไหนเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนแอนไงเขาก็งงๆเขาก็พยายามไปถามทุกคนว่าแอนแต่งกับใครมาถึงปุ๊บ ฮะงานแต่งงานชาคริตเหรอคือช่างสระผมอะสระให้แอนอยู่อะแล้วแบบว่าเฮ้ยดูดิชาคริตแต่งงานกับคนจันทร์ใครวะอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นักดนตรีนี่ฮามาก
อ่าเออเออนักดนตรีนักดนตรี
เดี๋ยวว่าให้เล่นเพลงพี่หนึ่ง อี ที ซี เขาจะขึ้นมาแจมด้วยเขาก็เลยสงสัยว่าเรามางานแต่งงานใคร
เอาผลไม้มาเป็นของชำร่วย
ไหนๆเขาก็แต่งงานกับคนสวนพอโทรบอกญาติแค่นั้นแหละโอ้โหทุกคนมากันเป็นคันรถแบบว่าก็ งานแต่งงานใช่ไหมเขาก็ต้องมีโยนดอกไม้โยนบนหิน โยนเลย
มาถึงก็มันก็มี backdrop อยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วก็ไปยืนที่ backdrop เลย
คือแนะนำญาติ
เวลาที่ถ่ายรูปสวัสดีครับ ชิงสวัสดีครับ ชิง
ไม่ได้ต่างกันหรอกชิงใช่ไหม
เออ เรามาทำถ่ายรูปย้อนประวัติศาสตร์หน่อยลูกป่ะ โอ้คือแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบมันมีความสุขมากแล้วมันแบบทุกคนจดจำนะแล้วแบบมีแต่คนยังพูดทุกวันที่ทุกคนยังพูดถึงอยู่เลยว่าว่าเป็นงานแต่งงานที่แบบสมบูรณ์
หนึ่ง สองสาม